ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเซียนฟลุ๊กที่สนามชนโคบ้านยี่ในวันพุธที่3กรกฎาคมนี้นะครับเริ่มมันคู่แรกกันเลยนะครับ โคนินงามคมพยักหรือว่าไอ้25ตัวนี้ชนมาแล้ว2-3ไฟนะครับชนเรียวมัดควัดโทนนะครับเพราะว่าโคโนดเป็ดมีชัยหรือว่าไอ้เสื้อเตียนะครับ ตัวนี้เป็นหัวแพ้ไม่แพ้หมดลมมานะครับชนเรื่อยๆนะครับข้าวปังคางดีนะครับคู่นี้เซียนฟลุ๊กให้ไปทางไอ้25นะครับส่วนคู่ต่อไปคู่ที่ซ่องโคดุกดังลูกพยักยอดนำชัยหรือว่าไอสุดล้อนครับตัวนี้ชนะมาซ่องไฟชนแทงนะครับปวโคข้าวงามเอกราชยอดเทวาตัวนี้ชนะมา1ไฟนะครับคู่นี้เซียนฟลุ๊กให้ไปทางไอสุดล้อนนะครับส่วนคู่ต่อไปโคโนดเป็ดประธานยอดมีชัยหรือว่าไอลูกครีมตัวนี้เป็นหัวแผลไม่มานะครับปวโคโนดเทประธานใช่นะครับหรือว่าไอสาธิตตัวนี้ชนะมา1ไฟนะครับคู่นี้เซียนฟลุ๊กให้ไปทางไอลูกครีมนะครับส่วนคู่ต่อไปนะครับโคโนดอินซีเล็กหรือว่าไออวนนะครับ ตัวนี้ชนะมา1ไฟชนแทงชนทอชนกบเขืองนะครับข้าวปางคางดีนะครับพอโคลังสั้นงามชิงโตน้อยตัวนี้เป็นหัวไม่ขายนี่สด